ค่ะ FC ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ มาแล้วนะคะ มาแล้วพี่น้อง ได้เวลาได้ยามแล้วนะคะพี่น้อง
ก็จะมาเทปูนเลยครับเนี่ย อ๋อจะเทปูนตรงนี้เหรอครับ
มาที่จุดตรงนี้เด้อนะเป็นกำลังเคลียร์พื้นที่อยู่นะคะ
ตอนนี้เราก็ได้เทไปเยอะ นะครับ ประมาณ
เพราะว่าแดดดีแล้วนะคะ FC พร้อมแล้วพร้อม จะได้ปฏิบัติการแล้ว เทปูนเทปูน
30 คิวแล้วนะครับผมเทปูนนะครับ ผมเพราะว่า เราก็มี นะครับผมเพราะว่าปูนมันไม่พอ
ลุงช่างเองก็กำลังปรับดินอยู่นะคะ ปรับดินนะคะ ปรับดิน
เราก็จะ แดด
ปรับดินเสร็จแล้วเราก็จะเข้าแบบนะคะ
ลงงานนะครับ
อันนี้เป็นความถนัดของลุงช่างเลยทีเดียวนะคะ
ส่วนมาเด็กๆนะครับรถไถเบิร์ดหมู่ครับ มีงาน โอเค โอ้หลานเลยขับรถตักให้
โอ้ย ซิ่งซิ่งซิ่ง
ลูกผู้ใหญ่เดียวเลย หัวนางบวย พ่อบอส พ่อบักบอส
เฮ้ย
โอ้ย พ่อบักบอสเดี๋ยว ต้องหาต้องล้านคนไป
แล้วมี10 คลิปแล้วเหรอ
8
8 คลิปหรือเปล่า
จริงนะดูสิ
เดี๋ยวไปแอบดูหลังบ้านนะ
เออนี่ไงหลักฐานเดี๋ยวนะไปดูเดี๋ยว
เออต้องใส่รถไถมาปรับดีกว่า
เราต้องยุติธรรมนะ
ยุติธรรมอยู่แล้วเราไม่หลอกตัวเองค่ะ
เราต้องเท่าเทียมนะ
นี่
เอาไหนดิบ่
นะนี่หนึ่งคลิป
เดี๋ยวเจ้าแล้ว
สองสาม
ใจก็อยากเดินเท่ข้างในผู้เดียวออกมา
สี่ห้า
เออ
หกเจ็ดนี่ไงคลิปที่8 กำลังโหลดอยู
แมน
อ๋อ่โอเค
เท่ข้างในพี่แล้ว
เราต้องซื่อสัตย์ให้ตัวเองนะ
เพราะว่าลุงกับป้ามีข้อตกลงนะ FC ว่าวันหนึ่ง
เออต้องเท่ข้างในออกมาก่อน
จ้า
เราจะให้ทุกคนลงคลิปเท่ากัน10 คลิปนะ
เนี่ยมาปรับข้างในพี่แม่
แม่ดาก็พยายามนับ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 อยู่ตลอดเวลา
ครับผม
เนี่ยมันมีอยู่ข้างศาลานี่มันสูงมันต่ำนี่
ครับผมนะ อย่าลืมไปเช่าเข้าไปดูคลิปให้กับ YouTube ทุกช่องที่อยู่กับลุงกับป้า
แล้วแต่เขาป้องนั่นน่ะ
ขอบคุณนะค
นะครับผมนะไม่เย
เท่บุญน่ะ
ะ
อะนะวันละ10คลิป
อืม
FC ดูสัก
เออ
2 คลิปก็ยังดี
อ่ะกำลังดูนะลุงจ้างจะ
เออจริง
ต้องเข้าไปเท่ข้างในบุญนี้มอง
เทตรงไหนก่อนนะคะ
ไม่ต้องดูทุกคลิปก็ได้
นั่งร้านบุญนี้
เรา
นะ
เท่ออกมา
ต้องยุติธรรมให้กับตัวเองเพราะว่า
ครับผม
เออ
คือ
เอาไปปรับที่ล่ะ
เราตกลงกันแล้ว
ครับ
โอ้แต่เท่บางพุ่นก็ไปก็จะได้ขยับไปพุ่นตัวบัตรที่นี่
ทุกคนเท่าเทียมกัน ใช่ จะมากจะน้อยก็แล้วแต่ความสามารถของเรา
พี่เสือก็อาจจะไม่ถึงพี่เสืออาจจะมี6คลิป
เอาถือบักจกมานั่นเด้อ
คลิป
เอาย้ายย้ายย้าย
บู
เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะเพราะว่าจะเท
เทบ่ได้
ตัวนี้นะมันเราทำขึ้นเสาขึ้นไปนู่นว่าไปอนาคตนู่น
จากฝั่งนู้นมาก่อนเนาะ นะ ก็มีการปรับเปลี่ยนนะคะแผนการเทปูนใหม่นะคะก็พูดคุยกันสรุปแล้วก็คือเทฝั่งนี้ก่อนนะคะ
สรุปแล้วนะฮะก็มีการ เปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพื้นที่ที่จะ เทปูนนะครับ มาอยู่ทางด้าน ทิศเหนือนะฮะ
เดี๋ยวไปหาบูธก่อน ไปหาเตรียมบูธให้ก่อน
เนื่องจากว่าตรงจุดนี้นะฮะถ้าเราเทเสร็จแล้วก็ไม่ต้องมีรถปูนผ่านแล้วนะครับผมนะถ้าเป็นจุดอื่น
อืม เออ เดี๋ยวไปหาบูธมาเตรียมให้ก่อน
นะต้องมีรถปูนนะผ่านเข้าออกอยู่เนาะ ช่างก็ ปรับเกลี่ย พื้นนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการตีแบบนะครับ นะคุณผู้ชมได้ข้อสรุปแล้วนะฮะ ก็จะเทปูนทางด้านทิศเหนือแทนนะครับผมส่วนฝั่งทิศตะวันออกก็เอาไว้ก่อนเนาะนะฮะ พอถ้าเทปุ๊บรถก็ต้องเข้าออกนะต้องวิ่งทับลานปูนของเรานะก็จะได้รับความเสียหายนั่นเองเนาะ ก็เราต้องเทไปทางด้านนู้นไปเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวเอียบูธไปตรงไหน
นั่นเอง ล่าสุดเราเทที่ไหน
ตรงนี้ไม่มี
แล้วล่าสุดเราเทปูนที่ไหน ล่าสุดเราเทที่ไหน
อืมอืม
ที่บ้านลุงใช่ไหมล่าสุด
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ค่ะก็เป็นการวัดเนาะ วัดแล้วพร้อมที่จะ เขาเรียกว่า เข้าแบบนะเข้าแบบ จำตอนนี้อมกันนั่นแล้วก็มันพยุ แบบก็เรียบร้อยนี่นะคะ เตรียมเข้าแบบนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีเทนะคะเพราะว่าลุงช่างบอกว่าไว้ปลูกต้นไม้เหมือนเดิมนะคะก็คือจุดตรงนี้เนาะก็ไว้ตกแต่งนะคะพื้นที่ไปนะคะก็ใช้เวลาอีกนานนะคะจุดตรงนี้เนาะเป็นการปลูกต้นไม้นะคะจ้ะเป็นพื้นที่ไว้การตกแต่งนะต้นไม้ไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ